สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีธงธร ชาแนล เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียานะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ เพื่อนบ้านของเรานะครับ พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่สปปลาวนะครับ หรือว่าจะอยู่ต่างประเทศประเทศใดก็ตามเนาะอยู่ในโลกนี้ นะที่ได้รับชมช่องทีธงธร ชาแนลนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ วันนี้เรามาพบกัน ท่ามกลางนะครับ ที่บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่มี ฝนตก นะฝนตกนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ห้า นะเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนะบรรยากาศสดชื่นเย็นสบาย นะแต่ว่านะถ้าหากว่าใครจะเดินทางไปที่ข้างนอกนะครับ ต้องนะต้องเตรียมตัวนะต้องมี อุปกรณ์สำหรับป้องกันฝนด้วยนะพกร่มพก เสื้อกันฝนไปด้วย <laughs> จะเดินทางไปไหนก็ตามนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ฝนตกถนนลื่น การใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ให้ระมัดระวังด้วย นะด้วยความปรารถนาดีจากช่องทีธงธร ชาแนลครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับท่านจะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา นะเพื่อว่าเราจะเป็นจับมือเดินทางไปด้วยกันนะครับ ในชีวิต อันสดใสของพวกเรานะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียา ผมเชื่อว่า ทุกท่านนะครับ คงจะ มีความภูมิใจ มีความดีใจ นะกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นะที่มีส่วนร่วมมีโอกาสนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงคนธรรมดาคนหนึ่งคนแรกของประเทศไทย ผมบอกเลย เป็นคนแรกของประเทศไทย เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ เมื่อวานนี้เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทย ที่มีเด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กหญิงธรรมดาคนหนึ่ง นะที่เกิดมาในท่ามกลางที่ต้นทุนชีวิตก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์ ค่อนข้างที่จะลำบากด้วยซ้ำไป นะมีโอกาสได้ร่วมในพิธีเปิดงานนะครับนะ นะกิจกรรมกีฬาระดับชาตินะ นะระดับทวีปด้วยระดับอาเซียน นะระดับทวีปนะครับ ระดับโลกเลยก็ได้ เพราะว่าคิงคัพเนี่ยนะครับ เป็น ประเพณีฟุตบอลนะครับ เป็นถ้วยฟุตบอลที่ เป็นถ้วยพระราชทานนะครับ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะซึ่งสมาคมฟุตบอลนะครับเขาก็จะเชิญนะครับสมาชิกนะครับที่ร่วมแข่งขันนะครับ นะปีละนะครับสี่ทีม โดยมีทีมชาติไทยหนึ่งทีมในนั้นนะครับ แล้วก็จะเชิญทีม ในต่างประเทศนะครับทีมต่างประเทศมาร่วมงานนะครับอีกสามทีม ปีนี้อะไรมันจะบรรจบพบกันขนาดนั้นนะครับ ที่ มีดาวฤกษ์ในวงการลูกทุ่งนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วสมาคมฟุตบอลนะครับปีนี้นะครับ ยังไปเลือกสถานที่ สนามแข่งขันที่จังหวัดกาญจนบุรี อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นเขาเรียกว่า นะแข่งบุญแข่งนะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันไม่มีความบังเอิญหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจ นะกับนะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่พวกเราติดตามมาก็ช่วงระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับหลายคนก็จะติดตามน้องมาตั้งแต่โน้นนะครับตั้งแต่ น้องเริ่มเข้าประกวดใน รายการนะครับดวลเพลงชิงทุน ในช่องวันใช่ไหม นะครับเราก็ตามมาตั้งแต่โน้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับน้องโดดเด่นน้องเป็นหนึ่งเดียวนะครับ หนึ่งเดียวจริงๆนะเราอดภาคภูมิใจ นะแล้วก็ดีใจนะครับกับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี นะที่มีบุคลากรอันทรงคุณภาพทรงคุณค่านะระดับชาติ นะน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม นักเรียนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ <laughs> ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสิบเก้า <laughs> โอ้โหไปยืนโดดเด่นร้องเพลง ในพิธีเปิด ฟุตบอลคิงส์คัพนะครับการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นภาพที่เมื่อวานเนี่ยหลายคนก็รอ นะแต่ว่ามันเป็นช่วงระยะสั้นๆที่น้องขึ้นไปร้องหนึ่งเพลง นะกับบุคลิกที่มีความมั่นใจมากนะครับทั้งที่น้องเนี่ยนะครับไปอยู่ในท่ามกลางสายตาเนี่ยคนเป็นหมื่นเป็นพันนะ นะเป็นพันเป็นหมื่นในสนาม แล้วก็เป็นคนที่ดูทั่วโลกนะครับที่นะรับชมการถ่ายทอดนี่นะ หลายแสนนะครับหลายแสนคนนะเป็นล้านหลายล้านนั่นแหละนะพูดง่ายๆอ่ะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุแค่สิบสามขวบทำไมเดินขึ้นไปนี่โอ้โหด้วยความมั่นใจไม่มีอาการสะทกสะท้านเลย นะไม่มีการตื่นเวทีนะโอ้โหเป็นความภาคภูมิใจ นะของคนไทยโดยเฉพาะของพี่น้องกาญจนบุรีและ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าว <coughs> นะอิ่มเอิบครับเมื่อวานนะครับอิ่มเอิบสุขใจ แล้วก็เพลงที่เราอยากได้ยิน เพลงที่เราอยากจะจริงๆอยากให้น้อง cover ด้วยเพลงเนี้ย น่าสาวเมืองกาญเนี่ยนะอยากจะให้นะเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนะ อนุญาตให้น้องต้นข้าวได้ cover ผมว่าเพลงนี้กลับมาดังแน่นอน นะยอดวิวเนี่ยแน่นอนแล้วก็เจ้าของเพลงเดิมคนที่ร้องเดิมต้นฉบับนะ ผมเชื่อว่าจะมีงานนะจะมีรายได้และมีงานนะมีคิวงานเพิ่มขึ้นแน่นอน นะเจ้าของค่ายนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยก็จะ เป็นที่รู้จักนะคนก็จะติดตามหาว่าใครเป็นคนแต่งใครเป็นคน นะเรียบเรียงเสียงประสานนะครับนะใครเป็นโปรดิวเซอร์เราก็จะได้ตามหานะดังแน่นอนครับค่ายเพลงนี้ค่ายค่ายไหนเป็นคนผลิตเนี่ย นะยุคนี้นะครับผมว่าน่าจะโอ้น่าจะถือโอกาสนะอยากจะเห็น นะ ถึงแม้ว่าช่วงเวลานิดหน่อย นะน้องก็ได้เสียงรับการปรบมือนะครับให้เกียรติน้องให้กำลังใจน้องนะครับอย่างกึกก้องในสนาม นะพิธีกรนะครับนะพิธีกรให้เกียรติอย่างสูงเลย นะดีใจครับดีใจกับน้องต้นข้าวดีใจกับสถาบัน ที่ปั้นน้องต้นข้าวที่ให้โอกาสน้องต้นข้าวคุณครูบาอาจารย์ นะผู้บริหาร นะที่สำคัญก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่นะครับ <laughs> เออที่โอ้ผลิตนะดาวดวงเด่นนะครับดาวฤกษ์ดวงที่โอ้โหเจิดจ้ามากนะครับมาให้พวกเราได้ชื่นชมด้วย นะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณคุณย่านะครับที่คุณย่านีนะที่บ่มเพาะนะครับนะจนกระทั่งเป็นต้นกล้าที่โอ้โหนะครับมีคุณภาพ นะเป็นสิ่งที่พวกเรานี่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณคุณครูนิวครับที่เป็นผู้ที่ พูดง่ายๆว่าเป็นคนให้ปุ๋ย <laughs> เป็นคนดูแล <laughs> เออ นะเป็นคนจัดการนะครับเป็นผู้จัดการนะที่เขาเรียกว่าผู้จัดการนั่นแหละนะครับบทบาทก็คือผู้จัดการ นะที่ทำให้น้องต้นข้าวมีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆนะเป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้นไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ที่ทั้งในประเทศทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทั้งต่างประเทศทุกเพศทุกวัยเหมือนกัน นะผมเชื่อว่านะครับช่วงปิดเทอมเนี้ยเราอาจจะเห็นน้องต้นข้าวบินไปแสดงที่ต่างประเทศ <laughs> เราอยากเห็นเราก็คงจะมีความสุขมากๆกับวันนี้นะครับตั้งการสายฝนท่ามกลางบรรยากาศอันอึมครึม นะของการเมืองนะครับเราก็ยังมีความสุขกับน้องต้นข้าวอยู่ นะในฐานะที่พวกเราเป็นคนไทย นะในฐานะที่พวกเราเป็นคอลูกทุ่งนะก็ขอนะครับนะซึมซับเอาความสุขที่น้องต้นข้าวมอบให้พวกเราไว้นานๆนะแล้วก็ให้กำลังใจคนไทยทุกคนนะครับได้ต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงผ่านพ้นให้ได้ นะไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขทุกคนโดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียา สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ